สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมา เยี่ยมชมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของชาวจังหวัดลำปางนะครับ นั่นก็คือ icon ลำปาง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของชาวจังหวัดลำปางนะครับ มาทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับมาเดินชมบรรยากาศนะครับภายในงานของ icon ลำปางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นเวลาตอนเย็นๆนะครับสำหรับการเดินช้อปปิ้งนะครับท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะครับ เข้ามาค้าขายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งภายในงานนะครับก็จะมี การจัดงานมีหนังกลางแปลงนะฮะมีการค้าการขายนะมีของเล่นนะหลายๆอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมนะครับ ภายในงานว่ามีอะไรมั่งนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับ นี่เลยครับ ร้าน หมึกย่างนะครับโอ้โหน่าทานมากๆนะทุกคน ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่คือร้านราชาหมึกไข่ย่างนะครับ น่าทานครับทุกคนนะครับ ไปต่อครับทุกคนครับ วันนี้อากาศดีนะทุกคน สำหรับภายในงานวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ มาทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะครับ นั่นก็คือร้านกะเพรานะครับ ขายกะเพราอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คนเยอะมากๆครับ ต้องขอบอก และนี่คือร้านอาหารนะครับ ที่อยู่ภายใน icon ลำปางนะครับ นี่คือร้านกะเพรานะครับ ให้เยอะมากๆนะครับ กล่องละ 25 บาทนะทุกคนกะเพรานะครับ สังเกตนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่เนี่ยคนมาซื้อต้องต่อคิวนะครับ กันยาวเลยทีเดียวก็ว่าได้นะทุกคนนะครับ ร้านนี้นะครับ ขายกะเพราอย่างเดียวนะทุกคน นี่ฮะโอ้โห
ถูกมากครับกะเพรา2กล่อง25 บาทเองนะฮะ
จัดไปครับกะเพรา2กล่องนะครับ หมูสับกับหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปนั่งกินที่ร้านหนังกลางแปลงนะครับ ไปต่อนะทุกคนครับ มาดูร้านนี้นะทุกคนครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ ไก่ทอดซอสเกาหลีนะครับ มีทั้งอะไรครับ นี่ นะ น่าทานมากๆเลยทุกคน อันนี้คือบรรยากาศภายในงานครับร้านต่อไปนะทุกคนครับร้านนี้ครับน่าทานมากนะครับ เป็นร้านหมูกรอบเฮียจงนะครับ ร้านนี้ต้องบอกว่าคนต่อคิวค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ หมูค่อนข้างที่จะกรอบมากๆนะครับ ดูสีสันครับโอ้โหน่าทานมากๆนะครับร้านนี้ ร้านนี้อยู่ตรงหัวมุมนะครับของภายในงานนะครับ เริ่มมีคนมาจับจองสถานที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เริ่มคนทยอยเข้ามานะครับ เพราะว่ามันใกล้หัวค่ำแล้วครับ อันนี้คือลานหนังกลางแปลงนะครับ สำหรับภายในบริเวณงานลานหนังกลางแปลงนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่ามีเสื่อให้นะครับ มีเก้าอี้ให้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งแบบกองฟางให้ด้วยนะครับ ภายในงาน มาทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มใกล้ค่ำแล้วครับ ก็สำหรับลานหนังกลางแปลงนะครับ เริ่ม คนก็เริ่มเต็มแล้วนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่มีคนนะครับ แป๊บเดียวนะทุกคนครับ พอใกล้ค่ำนะครับ สถานที่เริ่มเต็มแล้วครับ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วครับบรรยากาศครับ ดีมากๆนะครับ
เอ
นี่นะครับ icon ลำปางหนังกลางแปลงนะครับ
พี่ต่อครั้งแรกแล้วที่ดู หนังกลางแปลง
ใช่
เหรอเป็นไงบ้าง
แบบมือใหญ่มาก
ดูใหญ่มาก
สุดยอดนะครับ
ไม่รู้นะว่าบางทีจอมัน